งานแต่งสุดโรแมนติกของดีเจดาด้าหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับทางด้านดีเจพิธีกรสาวมากความสามารถ อย่างทางด้านดีเจดาด้าเรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จ กับสายงานในด้านการอ่านข่าวรายการเป็นดีเจเป็นอย่างมากเรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งคนที่มีพรสวรรค์ในด้านการพูด และการเรียบเรียง นอกจากนี้ยังมีความสามารถในด้านการเป็นนักแสดง นักร้อง และนักธุรกิจ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ perfect มากๆ ปัจจุบันเธอได้แต่งงานกับสามีหนุ่มเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับทางด้านดีเจสาวมากความสามารถอย่างดีเจดาด้า ปัจจุบันเจ้าตัวเป็นผู้ประกาศข่าวและเป็นดีเจสาวประจำสถานีวิทยุ FM 94 ในรายการแฉข่าวเช้า เดสสองสาวดาวอโศกนอกจากนี้ในรายการทีวียังมีการเป็นพิธีกรรายการแชร์ และแชร์ข่าวเช้าออนทีวี เรียกได้ว่าเจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งคนที่ทั้งสวยและเก่งมากๆกับสายงานในด้านนี้ ในด้านดนตรีเจ้าตัวก็เป็นนักร้อง เป็นคนที่มีเสียงดีและน่าฟังมากๆ มีผลงานที่โดดเด่นในด้านการแสดงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นผลงานทางด้านภาพยนตร์และซีรีส์ ซึ่งก็ต้องชื่นชมเลยว่าเจ้าตัวเล่นดี ตีบทแตกมากๆเลยทีเดียว และล่าสุดถ้าใครที่ได้ติดตามซีนของเจ้าตัวนั้น ได้ถูกหวานใจหนุ่มนักธุรกิจชาวเกาหลีใต้ อย่างทางด้านเจสันควงคู่เธอเข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางความยินดีของคนในวงการและญาติผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีทางด้านลูกชายที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู อย่างทางด้านน้องดีน เป็นสักขีพยานให้กับความรักในครั้งนี้ ซึ่งมีเพื่อนๆในวงการไปแสดงความยินดีมากมาย และแน่นอนว่าในงานต้องมีการโยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาว และผู้โชคดีที่จะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปที่สามารถคว้าเอาไว้ได้นั่นก็คือทางด้านดีเจมะตูมนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ว้าวมาก และเป็นโมเมนต์ที่น่ารักที่เกิดขึ้นในงานแต่งของทางด้านดีเจดาด้าบรรยากาศจะอบอุ่นแค่ไหนเราไปติดตามดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะ